ค่ะ เราก็มาต่อในตอนที่2เลยนะคะ ของขนมบุหลันดั้นเมฆค่ะ ค่ะ เป็นแบบที่2นะคะ นั่นคือเป็นแบบของโบราณนะคะ ก็คือจับ ถ้วยนะคะ แล้วก็เทออกนะคะ โดยนะคะ มีการหยอดบุหลันทีละชั้นนะคะ หยอดดวงบุหลันคือหยอดสังขยาทีละชั้นนะคะ ชั้นละนิดนิดนิดนะคะ แต่ละชั้นนะคะ ผู้ใหญ่ท่านก็จะให้นับนะคะ ก้อยนางกลางชี้โป้ง แล้วหายใจ นา เริ่มต้นด้วยโป้ง ชี้กลางนาง ก้อย หายใจ แล้วก็เปิดออกมาค่ะ ค่ะ จากนั้นก็นะคะ นะคะกี่สิบครั้งแล้วก็ไม่ทราบนะคะ ก็หยอดไป ค่ะ ก็ชั้นสุดท้ายแล้วไหมคะ ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ ชั้นสุดท้ายก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆหยอด อันนี้เป็นแบบโบราณนะคะ แบบโบราณเนี่ยครูต้องทำ2คลิปด้วยกัน เพราะว่าแบบโบราณเขาจะให้หยอดทีละนิดทีละนิด เนื่องจากเขาจับถ้วยเทออกมาใช่ไหมคะ ค่ะ จับถ้วยเทน้ำแป้งออกมาก็จะทำให้เป็นหลุมใหญ่เนาะ เป็นหลุมใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ ต้องหยอดสังขยามากหน่อยนะคะ เพื่อให้สังขยาดวงบุหลันนี่หน้าเรียบนะคะ ก็ให้หยอดทีละชั้นนะคะ ชั้นละนิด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 นะคะ ปิดฝาค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็ป้อนไฟนะคะ เมื่อสักครู่เขาลาไฟก็ให้ป้อนไฟขึ้น ป้อนนิดเดียวนะคะ ก็คือการใส่ถ่านนะคะ ใส่ถ่านเข้ามานะคะ ก้อนเดียวเล็กๆนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเห็นไอน้ำเริ่มจับฝาก็นับไปนะคะ ก้อย นาง กลาง ชี้ โป่ง โป่ง ครูก็ขี้โกงเนาะ ก็นับเร็วขึ้นเนาะ ชี้ กลาง นาง ก้อย พอผู้ใหญ่ท่านหันมาเห็นไอน้ำยังไม่ได้เต็มถ้ำที่ คือท่านมองด้วยสายตาท่านก็ทราบ ท่านก็ดุทีนึง บอกทำไมเป็นคนขี้โกง คนเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และการทำงาน ไม่เช่นนั้นขนมออกมาจะไม่สวย นั่นแสดงว่าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ โอ้โห คำนี้ละครูจดจำเลยค่ะ อ่ะ เริ่มนับใหม่ ก้อยนาง กลาง ชี้ โป้ง โป่ง ชี้ กลาง นาง ก้อย นั่นค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเอาขนมออกนะ แล้วครูจะสอนแบบใหม่แล้วทีนี้เป็นแบบที่ครูประยุกต์ขึ้นมาเองละ ทีนี้เป็นแบบที่3นะคะ ไม่ต้องมานั่งนับ แล้วนะ ทีนี้ ค่ะ อย่าลืมดูหลังถึงนะคะ <laughs> น้ำหมดหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ครูก็จะวางนะคะ วางถ้วยฟอยล์ถ้วยตะไลและ นะคะ กระทงเขียวลงไป อันนั้นเป็นกระทงพลาสติกนะคะ ไม่ใช่ใบตองนะคะ นักเรียนเขียวๆ ค่ะ ลองปิดฝาดูนะคะ กระเถิบกระทงฟอยล์ขึ้นไปทางนู้นค่ะขึ้นไปข้างบนนิดนึงค่ะถูกต้องค่ะ ไหนครูลองดูซิเห็นชัดไหม ค่ะ เห็นชัดแล้วค่ะ เห็นชัดแล้ว ค่ะแบบที่3นะคะนักเรียนเป็นแบบประยุกต์นะคะที่ครูคิดขึ้นมานะคะแล้วใช้สอนนักเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะทำให้นักเรียนช่วยครูในการ อนุรักษ์ขนมนี้ไว้ได้สำเร็จนะคะเพราะว่ามีการทำขายมากขึ้นนะที่ครูเห็นนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคนทำเขาก็จะไม่ร้อนมือไม่ต้องทำแบบโบราณนะคะโดยที่หยิบออกมานะคะแล้วก็อยากได้ไส้สังขยาเยอะๆนะคะก็ไม่ต้องปล่อยให้แป้งเขายุบเองนะคะโดยธรรมชาติก็ใช้วิธี นี่ค่ะใช้สลิงค่ะครูยาเอาสลิงให้นักเรียนดูเลยเปิดเผยเลยค่ะนี่ครูใช้สลิงนะคะ ดูดนะคะดูดแป้งเหลวๆนะคะ ที่ยังไม่จับตัวขึ้นมานะคะครูใช้สลิงใหญ่เลยนะคะ ค่ะเราจะนึ่งถ้วยให้ร้อนจัดนะคะเพื่อที่แป้งที่เราหยอดลงไปจะไปจับขอบนะคะ จะไปจับขอบถ้วยบุหลันนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นการพัฒนานะคะพัฒนาในการทำขนมขึ้นมานะคะเหมือนกับ พัฒนาอะไรดีเนาะครูยายกตัวอย่างสิคะ เหมือนกับการพัฒนาขนมอะไรบ้าง ลองยกตัวอย่างให้เรียนดูซิอ๋อเหมือนการพัฒนาขนมอารัวนะคะ ก็จากการที่อารัวชาววังนะคะใช้กะทิ นะคะใช้กะทิกับหัวกะทินะคะก็พัฒนามาใส่นมนะคะครูก็พัฒนามาใส่นมกลายเป็นอารัวนมสดก็ทำให้แห้งเร็วขึ้นนะคะแล้วก็รับประทานถูกปากของเด็กวัยนี้ด้วยนะคะเพราะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ชอบดื่มนมค่ะ ค่ะชอบดื่มนมสดกันนะคะ ค่ะ พอเริ่มร้อนแล้วทีนี้เราก็จะเปิดฝาขึ้นมาค่ะ นะคะแล้วเราก็จะเทแป้งนะคะ ตักแป้งใส่ลงไปค่ะให้เต็มคนแป้งนะคะให้เต็มนะคะเต็มถ้วยเลยนะคะ ค่ะ วิธีนี้ง่ายค่ะนักเรียน จากนักเรียนที่มาเรียนกับครูนะคะนู่นแหละเช้าถึงเย็นนะคะก็เรียนเพียงแค่ครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะอันนี้นะคะแต่ครูก็สอนทั้ง3แบบนะแล้วให้นักเรียนไปเลือกเอาเองนะคะว่านักเรียนจะใช้แบบไหนนะคะแต่ส่วนมากก็ใช้แบบนี้ค่ะแบบที่3นะเพราะว่า จะทำให้ทำขนมได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีลักษณะของขนมที่ ตรงตามต้องการนะคะนั่นก็คือดวงบุหลันอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะเสร็จแล้วครูก็จะปิดฝาค่ะปิดฝาลังถึงนะคะแล้วเราก็จะจับเวลาอึดใจหนึ่งอันนี้นักเรียนจะเปิดดูบ่อยๆก็ได้นะไม่เสียหายนะค่ะเราจะจับเวลานะคะหรือเราจะเปิดดูบ่อยๆก็ได้เพื่อให้แป้งนะคะให้แป้งจับขอบประมาณเซนหนึ่งก็คือจับขอบจาก ด้านริมนะคะริมถ้วยนะคะเข้ามาข้างใน1เซนนะคะพอเราเห็นแป้งจับขอบเข้ามา1เซนแล้วเนี่ยเราก็จะใช้สลิงอะค่ะดูดแป้งเหลวๆนะคะดูดแป้งเหลวๆที่เป็นน้ำอยู่ตรงกลางอะ ขึ้นมาค่ะนะคะดูดขึ้นมาแล้วก็เอาออกนะคะเอาออกไป ปล่อยลงไว้ในภาชนะ นะคะแล้วก็ค่อยๆดูดขึ้นมาเวลาดูดนี่จะมีเทคนิคนะนักเรียนห้ามเอียงซ้ายเอียงขวาต้องดูดตรงๆขึ้นมานะคะดูดตรงๆนะคะเพื่อที่ว่าดวงบุหลันของเรานะคะจะได้ไม่เบี้ยวนะคะดวงจันทร์จะได้ไม่เบี้ยวนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ เวลาดูดนะคะแนะนำให้ปิดไฟค่ะค่ะตอนนี้ครูยาก็จะปิดไฟนะคะ ค่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วก็เปิดฝาค่ะเห็นไหมคะนักเรียนเห็นขอบใช่ไหมคะเห็นขอบแป้งเข้ามาประมาณเซนหนึ่งแล้วนะคะดูนะคะครูยาก็จะวางสลิงลงไปตรงกลางพอดีเลยนะคะแล้วก็ดูดขึ้นมาค่ะ ค่ะดูดขั้นที่1นะคะแล้วก็ฉีดกลับไปไว้ใส่ไว้ภาชนะค่ะดูดเป็นวงๆก็ได้ค่ะดูดม้วนเป็นวงๆใช่ค่ะ นะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนทำ นะคะเวลานักเรียนทำนะคะค่ะตรงนี้สำคัญมากนะคะสำคัญมากนักเรียนจะต้องปิดไฟก่อนนะอย่าเปิดไฟไปแล้วทำไปนะคะถ้าเรียนเปิดไฟไปทำไปเนี่ยแป้งเขาจะแข็งนะดูดไม่ได้นะค่ะเรียบร้อยก็เห็นไหมคะเป็นวงแล้วนะปิดฝาค่ะ ค่ะอันนี้เป็นแบบที่3นะนักเรียนอย่าดราม่าครูนะ ครูพยายามหาเทคนิคแล้วก็วิธีการสอนเนี่ยมาเพื่อพัฒนาและประยุกต์ให้ขนมไทยของเราเนี่ยค่ะยังคงอยู่นะคะกับ นะคะสมัยปัจจุบันและอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากท่านผู้ใหญ่ที่ท่านให้วิธีแบบโบราณมาเนี่ย เท่าที่ครูทำมาเนี่ยครูก็ต้องพยายามพัฒนามาเพื่อให้ขนมไทยเนี่ย มีการเก็บรักษาไว้ได้ถึงอนาคตนะคะ ค่ะการอนุรักษ์ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำแบบโบราณหรือเขียนบันทึกไว้แล้วใส่ไว้ในตู้นะคะโดยไม่มีการทำและพัฒนาอันนั้นก็คืออนุรักษ์ไม่สำเร็จเพราะว่าจะอยู่ในตู้ตลอดไปไงคะจะอยู่ในตู้ตลอดไปวิธีการทำ ก็จะค่อนข้างยุ่งยากบางทีก็หายไปเลยไม่มีใครทำเลยเนาะ ครูก็ต้องพยายามเนี่ยค่ะพยายามมาเป็นเวลาร่วม ก็ตั้งแต่ ถ้าการทำขนมเนี่ยครูทำมาตั้งแต่เด็กนะทำมาตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบแล้ว ค่ะ ถ้าพูดถึงการสอนเนี่ยครูสอนเมื่อตอนอายุ 20 กว่าปีนะคะตอนนี้ครูก็ 65 ปีครูก็สอนมา เนาะ40 กว่าปีนะ ค่ะ ค่ะก็พร้อมค่ะพร้อมที่จะให้ความรู้นักเรียนและ พร้อมที่จะนะคะ เปิดเผยเคล็ดลับต่างๆให้นักเรียนได้รับฟังนะคะและได้รับชมพร้อมทั้งนำไปทำนะคะ นักเรียนกดติดตามครูกดกระดิ่งไว้นะคะ ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจครูจะกดไลค์กดแชร์ไปเก็บไว้บ้างก็ได้นะค่ะเพื่อที่เราจะได้สื่อสารกันได้ตลอดไปนะคะ เรียบร้อยค่ะทีนี้ครูก็จะเปิดออกมานะคะเห็นไหมคะจะเห็นว่าหน้าขนมแห้งลงนะจากนั้นก็จะเริ่ม หยอดสังขยา นะคะ ค่ะเช่นเดิมการหยอดสังขยานะคะ ค่ะหยอดทีละชั้นนะคะหยอดทีละชั้นบางๆนะคะ ค่ะเพื่อให้ได้ค่ะ ตัวสังขยาที่อร่อยนะคะนุ่ม นะคะแล้วสุกทุกชั้นนะคะ ค่ะทำให้แป้งไม่เป็นไตนะคะ ค่ะนักเรียนจะสงสัยเอ๊ะทำไม สังขยาของครูต้องใส่แป้งข้าวเจ้าล่ะคะอาจารย์ขา ครูจะบอกนะคะการที่ครูใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนี้เพื่อให้ดวงบุหลันไม่เหลวไหลค่ะ <laughs> คือไม่เหลวไหลให้อยู่ตัวค่ะและให้เขาคงอยู่นะคะให้เขาคงอยู่บนถ้วยเรานะคะไม่ให้ไหลไปไหลมาเวลาหยิบขึ้นมานะคะถ้าเขามีแต่ไข่เนี่ยเขาก็จะนิ่มเนาะแล้วถ้าเป็นไข่เป็ดอย่างเดียวเขาก็จะกระด้างนะคะครูใช้ไข่ไก่แล้วครูก็ช่วยโดยการใช้แป้งข้าวเจ้าเสริมเข้าไปนะคะตามสูตรนะคะอยู่ในคลิป ของตอนที่1นะคะเดี๋ยวครูจะวางลิงก์ไว้ให้นะเข้าไปดูนะคะ เช่นเดียวกันค่ะก็หยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะหยอดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นชั้นที่2นะคะ ค่ะ เอาละค่ะนะคะเขาสุกแล้วเดี๋ยวหยอดมาชั้นที่2แล้วเดี๋ยวครูก็ จะให้นักเรียนค่อยๆดูนะใจเย็นๆนะคะทำขนมไทย ใจเย็นๆเย็นๆค่ะลูก ค่ะ ทำไปยิ้มไปอะค่ะ ทำไปยิ้มไป ค่ะนะคะเห็นไหมเห็นไหม ที่ว่าทำไมอาจารย์อารมณ์ดีตลอดเลยก็ทำขนมไทยต้องใจเย็นนะลูกใจร้อนไม่ได้ใจจะร้อนกว่าไฟไม่ได้นะคะใจต้องเย็นกว่าไฟนะคะ แล้วขนมไทยจะสวยงาม ค่ะนี่ค่ะแล้วนักเรียนก็จะได้ ขนมบุหลันดั้นเมฆ3วิธี ที่ครูสอนให้นี้นะคะ ค่ะ ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการทำทั้ง3วิธีนะคะเลือกทำได้วิธีใดวิธีหนึ่งตามชอบเลยนะคะ พบกับครูใหม่นะคะในรายการขนมไทยพัฒนาขนมไทยประยุกต์และขนมไทยโบราณต่อไปรวมทั้งอาหารด้วยค่ะ